วันพฤหัสนะครับ ตื่นมาพบกับ เสี่ยวมี่ drone ออกตัวใหม่ เชี่ยน่าสนใจมาก คาดว่า คาดว่าน่าจะโดน น่าจะโดนโดน <laughs> เงี้ยว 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 สองสามวันวันนี้เส้นลาดพร้าวรถติดมากเลยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สวัสดีครับลูกพี่ ครับ รถก็ติดอ่ะ สวัสดีครับน้องอาร์ม
สวัสดีครับ
รถมายังครับ
อืมพูดคำนี้
<laughs> อาร์มบอกว่าอย่าพูดคำนี้
ส่งรถตั้งแต่วันจันทร์ โทรไปหาแม่งแม่งบอกนับวันนี้วันแรกที่วันพฤหัส
สามถึงห้าวัน ไม่รวมเสาร์อาทิตย์
แม่งนับวันนี้วันแรกเนี่ยนะพี่มัน มันใช้อะไรตรรกะอะไรเป็นวันแรกไว้
มาทำงานไง วันถึง
โอ้โห
รอต่อไปครับ ดูจากราคาแล้วนะครับ น่าโดนมาก ทำงานดีกว่าครับ เที่ยงแล้วพี่ กินข้าวกันเถอะครับ ไปกินข้าวกันเถอะ วันนี้ผมกำลังแย่ครับ ในหัวผมมีแต่เรื่องโดรนครับ อืม พี่ฮีว่าเสี่ยวมี่จะ work ไหม
Work ในระดับ User เริ่มต้น ถ้าคิดถ้าคิดจะใช้ในทางธุรกิจอาจจะไม่
ว่า
work แต่ถ้าเกิดใช้ในทาง User ใช้อ่ะ น่าจะ work
ต้องลองเนาะ ตอนนี้สาวๆกินนี่กันหมดเลย โอ้โหเฮียกินกินกันโหดด้วย เมื่อวานไม่ได้ลงเสียงครับถึงกับฝนตก ไป สวัสดีครับ ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดชิงแชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท มีฟุตซอลอีกเหรอไหนสคริปต์อะครับ ต่อไปฟุตซอลครับวันนี้ลงหลายตัวเลยครับลงไปแอบฝึกมาผมรู้สึกอ่าน เอ ไอ เอส ไม่ได้พอมาอ่านตะโกนแล้วมันเป็น เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส ฟุตซอล thailand ลีกสองพันสิบหกงี้ดีกว่านั่งรอลงตัวต่อไปครับต่อไปเป็น วี ที อาร์ มวย นั่งรอนานแล้วเนี่ย
โอ้แล้วไม่ไปอยู่ข้างนอกมันนั่งอะไรเนี่ยร้อนข้างใน
ไม่ร้อนสบายมาก มาแล้วครับมวย ฝ่ายแดง เขาคือเฮ้ย เข่ายมทูตกระชากเสียบแทงยัดดับวิญญาณชิงแชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทกับฝ่ายน้ำเงิน เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ยังมี match day มาอีกฮะ
เหลืออีกตัวนึงเหรอ ยังไม่ได้ออกไปไหนสักที อัศวินเมืองหลวงจะพกอาวุธใดมาสู้ศึกและพลังหนุ่มจะประสานพลังต้านศึกครั้งนี้ได้อย่างไร ขอบคุณครับ
ไปอาบน้ำไป
ติดแอร์เพิ่มในห้องลงเสียงกันไหม มาครับวันนี้ เรามีนัด พิเศษ
ดีครับวันนี้กลับบ้านด้วยนะครับ
นะครับวันนี้รถรถจะเต็มไปด้วยผู้คน
เมื่อวานแอบนินทาคนครับเมื่อวานมีคนเอ่อเซลฟี่กับดาราแต่ว่ากล้องไม่โฟกัส เบอร์ครับเบอร์
เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดไว้ตรงนี้ครับ
โฮดอ
เบอร์ครับเบอร์
โอเค ถึงที่นัดหมายเรียบร้อย ว้าวนั่งไหนดีพี่ ผมก็ไม่รู้ว่า มาถึงจุดที่ได้เจอนาเขาได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่หาว พบกับพี่หาวครับผม <laughs> คมกริบเลย ขอบคุณครับพี่หาว ก็เรียบร้อยครับ
ไปบ้างครับ
มันครับ เราเราคุยกันคึกคักมาก
เหมือนเรามาฟัง อะไรนะเดี่ยวไมโครโฟนมากกว่านะ
เออเดี๋ยวผม หาอะไรกินดีกว่า พี่แจ็คปล่อยวอล์กครับนี่ลูกพี่ครับ
อะไรอ่ะ
เอียงหน่อยเอียงหน่อย โย แฮปปี้ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย ผมขอถ่ายช็อตจบไปไม่ได้เหรอโอ้โห
ถ่ายคิวปิดไม่ได้
ถ่ายคือปิดไม่ได้ทันทีเนี่ย โดน